Lượt lò, lượt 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 จำนายเลอะตะนี้สิโกยตัวใหญ่เฮยอือเอาประกาศไทยสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุกทุกคนพี่น้องพบกันอีกในยามเศ้าๆนะบัดตอนนี้เฮาเฮาก็ออกมาแต่ที่พักเฮาะ5:30ตอนนี้นะเฮามาฮอดป่าแล้วาังเสียงไก่คัน เริ่มคันแล้วทั้งถึงเดี๋ยวจะยางไปคุณติดตามกันบ้างในเช้านี้สิมันยีบอนนะ ตอนนี้เฮายิ่งเลยพี่น้อยตกบุบลงนะหิึ่งสี่เลนทอดเลยะไรยังไม่ทันนะตอนนี้นะน้าขุดมันตกบุบลงเฮาคิดว่ามันตายบ่ตายมนะันบินมางาน มนไปนทางเลยดิน้ำหามากเลยนะตกลงแถวนี้แหละใส่บุบลงดินะอนบอลตกหนักนะขนมากเลยขนสะอยอะเถอะบองตกนะนต,ก,ตกลงนี้ เลือดมันขนะนะเ,ลลเลือดรอยอยู่น้องทันแล้วทันแล้วทันแล้วเลือดมันต่างคนต่างเลือดติดใจใช้ลอยดีไปเล่ยนะีน้องเล่หคนภาพที่เต่มโตห้องนี้ยังมีจายนะแกงฮักขาฮักฉันมึงมาไปามึงไปได้เฉยลึกเลย ถือว่ามันมันบืนไปไม่ได้แล้วมันอยู่นะั่นก็ถือว่าเช้านี้ก็ถือว่าหมานอยู่พนะี่น้องเดี๋ยวเราจะเลาะลงไปโซนหลุมเลาะลงไปพุ่นนะต่อเบิง้งต่อเสียงเบิ้งทางพุ่นนีกือว่ามือเช้านี้ก็ถือว่าหมานได้เลยเอาไปนะได้ตัวนึงแลวพนะี่น้อง เกแถวนี้ก็ห่อหลายแต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไรเดี๋ยวนี้ยังอยู่แต่โซนต,ตอนตอนเ้ายิ่งใกล้และมันมีตายเนไาไหลหนาไหลไกลเมื่อนั้นแหละแถวนั้นยังมีอยู่ก็เดี๋ยวจะเลาะลงไปโซนนั้นอตอนนี้ดอกมะฮดูดกำลังเป็นดอกนะมะฮดูดกำลังเป็นดอกเลยชุ่ม ือว่าอากาศเย็นดีขนาดเลยงามสาวนะเมื่อคืนนี้ก็เฮาก็ได้ตัวหนึ่งนะแกปานเดี๋ยวเฮาปีงแล้วเมื่อคืนนี้นี่ไปรอบเสานะก็ได้มาตัวหนึง่งตอนนี้นะเดี๋ยวเฮาจะเลาะลงไปบึงกระหองแถวพุญแล้วก็โค้งลงไปปุ๊บแล้วก็เลาะขึ้นเมื่อเทียงพุ่นแหละ่้อว <c oughs> งายๆเช้านีถือว่าคักขนาดได้อยู่บนเนานะเฮานะอยู่นี่ก็มีเลยไม้พางเลยแต่ว่าลำง่ญ่ขนาดได้เขตนี่ถือว่ามีท้าจุดนี้นะมีกอดเดี่ยวง่ญ่ขนาดไหม้เลาะมือนะพี่นงก็ถือว่าได้ไก่ตัวเดียวนี่แหละแต่แต่เสามานนี่นะ เพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงขันเลยมือนนี้ตอนซอยๆนะลงคออแล้วบมคันเลยม่นมด้ยินเสียงขันแั้วก็เจลงค้อแล้วขันเชีย่ยวแต่มือน,นี้เงียบกก็บเลยถือว่าโดนไปหลายตัวแล้วล่ะห่เหามาอยู่นี่ถ้าหามายูเทบนี่ถนะือว่าลายเชีเ่มเลยก็งเงียบนะไกนะ่พูดเลยครับป้าจักเดินหนึ่งรือว่าฝนตกใหม่พุดเลย มันจะสีขาวอีมันจะขัดไหลายนะแต่ยังขันอยู่ตอนนี้ก็ประมาณชีชานชีโตนี่แหละอยู่ทางเหนือแต่เฮายังไม่ได้ขึ้นไปแต่ยิงกลับมาฮอนบอดเลยแหละพี่น้องเลยเห็นอะไรเลนกายใกล้อีกโง่เหมือนก็ได้พอแล้ว กินเ่าแล้วมันมดกี่แล้วมดกิ่แล้วเหมอมดมนแล้วขับปเป็นไก่ตกมักนลองงานมกินาหารเลย้นมันอันจะก้าไปมันปรยากนะเคยได้กินเยอะเอาบ่กไก่นะกินเอ้ากันเอ้ากันเอ้ากินได้แล้วด้มากินเฮือกินเฮอ À, để đây cây tụi nó ở hơi phối nhai Chứ đây, đây, đây khảo đi là ừ. đẹp hay lúc đó Hơi, ổng mơ hơi nè Vào đâu? Nhìn kìa nhìn, ổng mơ hơi, ổng của lẽ, đi Trầm <laughs> lại ý lộ, để nó dễ อเดี๋ยวไปเบิ้งน้องโง่กันีน้องเด<อ>โอ้ฮะม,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 มันไมีกิ่วมันไนกมันไม่กิ่วมันได้นห่ใช่ไหมนั่นกิ่วมันขนมันกอมเกาอนั่นแหละขนกิ่วมัน จะมีกิวมันมันแต่ว่าหอน่อ่แล้วไก่เนี่ไก่หอน่อยไก่อย่างไงย่อยไปได้แต่ไก่นั้นดีฉนั้นเขาปั้นเพื่อเดี๋ยวเขากรชิมเออฝนฝนแค่เลยนะมือเฮิร์ดมือซื้อน้ำมันน้ำมันบดอันนี้ก็น่าจะไว้ต้มกินกลางเว้นน้องมื่้าเห็ดเพิ่นอะไรไก่โอ้ย มันก,ก็นลักแล้วนะเชื่อมาถเถือไปอีกเากินน้ำอิ่มแล้วก็ไปาช็ดได้เมออือซื้อน้ำมันนะซื้อน้ำมันอยู่บ้าน,ม,นม,มาวอนนี้ก็เจอทีมงานเคยผู้ดได้เพิ่นได้ได้ยังได้เก็บกระป๋อมเมื่อน้ำทางพร้อม,มนไม่ลงเหลือเพือ่อเช็คอุบัตยางเลย หูหน,น,หนี่มันยัง้มูมืนเนี่ได้จำตัวสามตัวสามตัวงามยูมาเคื่อนี่ไอจะก้นคืในซีหาหนี่แหละปิ้งกินเซ็ตดูดี้นห้านลยะบอลก็บอลแร,ร,รมเมื่อก่อนละ่ะว<อ>ิ่ง้าวข้า,ขา,ขากับบอลเลยหอดำหลังาวิ่รีบไปนเิดีน้ี๋ยวเาจะเอาไกลนี่ไปเ้อมีผู้ใหญ่บานเพิ่น ไก่ที่เฮาได้มาแล้วเฮาหื้อเพิ่นนะแต่ว่าเพิ่นเอามาหื้อมีเพิ่นสําหรับโซนตัวนี้เฮาก็เอาไว้กินตัวที่เฮากินเมื่อคืนยังหลายเติบกินบ่หมดผู้เดียว ตอนนี้ก็อยูเดลิตสักสามพันกีบน้ำเกือบสี่พันแล้วนะี่เต็ม ซือห้าแสนพอดีเต็มตุ๊กห้าแสนกีบห้าแสนกีบแตบซยูเดอ้อประมาณแปดร้อยบวดพับอโอเคพี่น้องตอนนี้กะเดี๋ยวเอาสีพักสักน,น้อยจะเข้าไปเ,เดี๋ยวไปเอาพักหรือไปเอาเครื่องหอมเอาไปกินน้ำแล้วก็ กูแหละจังน้อยจังเฮาไปาสำหรับคลิปนี้ก็สิดยมีอย่างไรไปองกันพบพอเดี๋ยวไมหมในคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปกูละบ๊ายบาย